หลังเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบแปด เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ก็ยังมีการสู้รบเพราะว่าเขมรยังยิงเข้ามา
ครับ ครับ
รวมทั้งวันที่ ยี่สิบเก้า มีการยิงปืนเล็กแล้วก็มีการปาระเบิดถูกไหม
ครับ
แต่ว่าวันที่ สามสิบ
ครับ
เขาพาทูตสื่อมวลชนต่างประเทศ
ครับ ครับ
ไปดูพื้นที่ว่าเขาถูกกระทำโอ้ คุณผมต้องยอมรับนะว่าเขมรเนี่ยมันเก่งมากๆในในเรื่องนี้
มันไม่ใช่เขมรเก่งหรอกอาจารย์ผมว่า
เดี๋ยวนี้คุณต้องยอมรับความจริงนะ
รัฐ รัฐบาลน่ะไม่รัฐบาลน่ะไม่ได้เรื่องมากกว่าไอ้สิ่งที่เขมรทำอ่ะไทยควรจะทำก่อน
เราเป็นคนถูกกระทำ เขาเริ่มต้นและเราโรงพยาบาลเราเราก็เสียหาย
ใช่
โรงเรียนก็ดีเด็กก็ดีตาย
เซเว่นอีเลฟเว่นถูกยิงอย่างเงี้ย
เออ เพราะฉะนั้นไอ้นั่นนะคือหลักฐานแล้วก็ไอ้เรื่องการวางระเบิดกับระเบิดสังหารมนุษย์อีก
ผิดสนธิสัญญาระหว่างประเทศ
ผิดทั้งสนธิสัญญา ออตตาวา
ครับ
ผิดทั้งสนธิสัญญาเจนีวาผิดเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
แต่เราเนี่ย สู้เขมรไม่ได้ในประเด็นนี้
ไม่ใช่เราสู้ไม่ได้ผม
สู้ไม่ได้
ผมว่าเรายอมแพ้เรา ในทางการสื่อสารกับการต่างประเทศเนี่ยเหมือนรัฐบาลเนี่ยจงใจยอมแพ้เขมรซะมากกว่า